สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน FC ทุกท่านเด้อ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นเบิ่งว่าสิเหลือเห็ดอีหยังแน่พี่น้อง ฝนเพิ่นก็บ่ตกมา2 มื้อแล้วเนาะ
ค่ะ มื้อนี้ก็มาหมายเก่านะจ๊ะเนาะ เมื่อวานนี้ไปหมายใหม่จ้ะ
แต่ว่าหมายใหม่ก็โหได้หมานอยู่เด้เนาะสาวจันแรมเนาะ
จ้ะ มีแต่อันจูมใหญ่ๆเนาะจ้ะ เห็ดละโงก
ก่อนอื่นต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทั้งช่องต้นตะลุยกับต้นตะลุยแฟนเพจ ไปเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับ ไปพี่น้อง บัดนี้
เก็บเห็ดกันจ้า
ครับ
คอเพิ่นหัก
เห็นเป็นหมู่เลยเด้เนาะ สาวจันแรมเพิ่นมาย่างมาพ้อ
ขาเป็นเกลียว
โอ้ ย่างจนขาเป็นเกลียว
คือจังคนมาเก็บแต่เนาะ
เดินจนขาเป็นเกลียวนี่พี่น้อง
เดินจนขาเป็นเกลียว ทั้งกรีดยางทั้งมาเก็บเห็ดได้ขาเป็นเกลียวเลยอะ
พิกัดกับอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อพี่น้อง
มีแต่จูบ แต่ว่านี่บ่ได้มา คิดฮอดดอยเก่าจ้ะ กลับมาคือเก่าเนาะพี่น้อง คิดฮอดดอยเก่าแล้วของเรา
เปิดนะ โอ้ย
เอา มื้อนี้มีลุ้น มีลุ้น มุมเดียวกันจ้ะพี่น้อง สองดอกหรือเปล่าคุณ บ่แม่นดอกเดียว
บ่แม่นดอกเดียว เดี๋ยวมาไกลๆ งามอีหลีอีหลอพี่น้อง
ปวกสั่นขนใส่ปวด
สั่นหัว
สั่นหัวบ่
ปวกมันสิมีขนเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง บ่าวต้นพ้อของดี
อ๋อ เจ้าพี่น้อง
มุมนี่บักหลายเลยจ้ะ
เห็นอีกพี่น้อง
ต้น เราจะเล่นเหยียบอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง
อุ้ย โอ้คือเป็นสีส้มๆเนาะซานนี้เนาะโฮมนี้เนาะ
ติดทางนี่พี่น้อง เลาะข้างทางนี่แหละ
มื้อนี้เป็นคนเงียบๆเนาะ
ครับ
เห็นคนเดียว
มื้อนี้คนเงียบ
เห็นคนเดียว เห็นคนเฒ่าคนหนึ่ง แต่ว่าต้น
พูดอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ข้ามฝั่งถนนนี่ ถนนเลยพี่น้อง ถนนเขาเจ้าย่างขึ้นย่างลงพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง
มันดอกใหญ่เลยเนาะ สีส้มนะ เขาสิบ่ได้เอิ้นซาดส้ม
ไป บ่แน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้รุ่นก่อแดงคักๆละมื้อนี้พี่น้อง น่าสนก่อแดง
นี่ละโงกขาวหนึ่งจุ่มจ้า ว่าสิบ่พ้อเห็ดละโงกหรอ <laughs> บ่พ้ออยู่ มีสองดอกเลยจ้ะ มื้อนี้ เทิงๆ เป็นดอกนึงนี่นะ
มีสองดอก นี่ บาน ไปเป็นพยานนะ บ่ดังขวกๆ เนาะ
<laughs>
นี่เห็ดเผิ้งสาดอีกพี่น้อง
เห็ดผึ้งชาด หนึ่งดอก เห็ดผึ้งชาด
อุ้ย ดอกนี้
ตัวมาดอกใหญ่แท้ ชาดนี่มีดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
ดอกงามเลยพี่น้อง
อีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดก่อแดง
สองดอกเลยพี่น้อง
ใบไม้เริ่มแห้งแล้วจ้ะ
เริ่มดังโคตรโคตร <laughs> อยากไล่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ขออภัยนำ
โอ้ย เน่า บ่
เน่า ไม่ได้จ้อย
ไม่ได้จ้อย เห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง
เพิ่นก็สีออกเฒ่าๆ จักหน่อยเนาะ เพิ่นก็ออกมาโดนล่ะ
บ่ได้จ้ะ มา
ได้ดอกเดียว
เดียว จุ่มน้อยๆ นี่พี่น้อง
ขาเพิ่นต่ำเนาะ
ขาต่ำ
อีกหนึ่งดอกพี่น้อง อีกหนึ่งบานครับพี่น้อง บ่ทันได้เฒ่าปานใดเด้พี่น้อง พอได้อยู่
จุ่มง่ายเลยจ้ะจุ่ม จะจุ่มใหญ่ๆเนาะ
งามๆเลยพี่น้อง
อีกหนึ่งบานจ้า
ปาดพี่น้อง
งามค่ะ พูดจุ่มหนึ่งสองจุ่มเลยพี่น้อง
สองจุ่ม
สองจุ่ม
อีกจุ่มหนึ่ง
สองจุ่มกับหนึ่งบ้าน โอ้คือหอมเด้ มีดอกเน่าอยู่บ่ต้น พี่น้อง สอง
มีสองจีนิดหน่อย
จุ่ม
ใหญ่บ่มืออื่น
ปกไว้
ย่านคนเห็นก่อนอยู่
ก็แดงไงจ้ะแต่ว่าสีน้อยหน่อย
คนเคลียร์ครับอัศจรรย์เคลียร์เลยพี่น้อง
คอนเคลียร์ก็เลยจำเป็นต้องเอาจ้ะ ปล่อยไว้ก็แห้งแล้วเนาะ หนึ่งจูมจ้า ใต้ต้นไม้พี่น้อง
อยู่เป็นแปลนเลยพี่น้อง
บานหนึ่ง
บ่มีคนเห็นเลย ละโงกพี่น้อง
ไข่เห็ดละโงกขาวเลยจ้ะ สามไข่
อีกสองไข่
พี่น้อง เขาเจ้าเคลียร์ปกไว้ให้จ้ะ
ว่าหันเขาเจ้าย่างกายไป 3-4 คน
3-4 คนเขาเจ้าเคลียร์ปกไว้ให้จ้ะจนแล้ว จุ่มเล็ก
ๆมีอีกหนึ่งจุ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยว
ๆจุ่มใหญ่จุ่ม
สวยงามเลย
ถึงทองคำจ้ะ หนึ่งดอก โอ้ขาคนอยู่บ่กิน
ดอกบัวงามไหมพี่น้อง โอ้ย เหลืองอุ่ยหุยเลย
สองดอกเอา
จะเริ่มดึงใบไม้ขึ้นลมปองงองเลยพี่น้อง
โอ้ย
ได้เครื่องเดียว เพิ่นเกิดแง่อันก้อนหินเนาะ
งามดีเนาะ เอาอ่อนๆเลยพี่น้อง
สิบ่เต็มอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้
เห็ดเผิ่งซาดจ้าดอกบักใหญ่นะพี่น้อง โอ้โห
ดอกงาม
ดอกงามเนาะ
อีกพี่น้องอีกหนึ่งดอก
ห้อยคนเที่ยวเป็น
ห้อยคนเที่ยวตะวันนี่ มันบ่เห็น นี่พี่น้อง สาวจันแรมไปพ้อเห็ดอยู่ พ้อเห็ดก่อแดงพี่น้อง
เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดแนวตั้งกัน
โอ้ยเพิ่น
มึงเนี่ยพี่น้อง
นี่
สองจุ่มจ้ะ โอ้ เก็บเห็ดแนวตั้ง
โอ้ย แสงเข้าเด้อพี่น้อง ขออภัยนำเด้อ แสงเข้ากล้อง
อยู่ไสล่ะคะเพิ่นบ่าวตุน โอเค
มีสามดอกวันนี้ สาวจันแรม
อยู่ไส
นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ นี่ นั่น สี <laughs> อยู่พวงตั้งอยู่ใน
<laughs> คืออยากหัว
ต้นตะลุยสิแงะเพิ่นเบิ่ง ดอกใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ดิน นี่ดินมันนั่นนี่เนาะ ดินเป็นดินหยังเขาเอิ้นดินล้วน ดินซุย ดินหยัง
นั่น
แม่นอีหลี
เออ เอาจะแล่นหยิบ เพิ่นเกิดสามดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ย อยู่กลางหน้าผาเลย
ห่วงหน้าเลยจ้ะพี่น้อง สองจุ่มจ้า
มีอีกบานหนึ่งเด้อสาวจันแรม พุ้นอยู่ลุ่ม
อ่ะ นี่อีกหนึ่งบาน
ไปดูกัน ยางลงดอยมาแล้วพี่น้อง นี่
หนึ่งดอก
หนึ่งบาน
ดู ขายาว
ดูบ่
โอ้ย
ดึงเห็ด หัวสัก <laughs> ลงคลองเลย <laughs> เห็ดเพิ่นแน่น ดึงบ่ขึ้นหัวสักเลยบ่พี่น้อง
บ่คินหนีขาดไว้
โอ้ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย
ก่อแดงใหญ่สองดอกจ้า จุ่มหนึ่งจ้า บานหนึ่ง บานน้อยๆ เนี่ย อีกหนึ่งจุ่มจ้า อีกหนึ่งจุ่มจ้า ตูมงามค่ะงามเนี่ย ตูมเดียว
โอ้บักนี่บักงามพี่น้องคุณนะ
บ่มีเพี้ยนเลย งามอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
จุ่มงามเนาะ พอละ
เห็ดเขาไข่ขาวจ้า
เห็ดเขาไข่โพน เนาะนี่ออกน้ำโพนเนาะสาวจะเริ่ม
ออกอยู่โพ้นเลย
กินเพิ่นหอมตลบอบอวนเพิ่นเลยพี่น้อง <laughs> ถ้าเด็ดเน่าแน่เถาแน่นี่โอ้ยเลยเดี๋ยว อยู่ใกล้ๆก็ถือกินพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง ก่อนจะถึงทางลงดอยพี่น้อง เบิ้งนะ เอาบักงามเลยพี่น้อง มีจีนึงพี่น้องจีนี่หน่อย พี่น้องครับผม หมดเวลาสิลงดอยแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เมื่อยเติบอยู่พี่น้องมันแดดร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
จังโมงแล้วพี่น้อง 9:33
ครับ
แดดแม้คือว่าแม่นเที่ยงแล้วพี่น้อง
โอ้แดดร้อนอย่างแห้งเลยพี่น้องน้ำเขียบเบิดขวดเนาะ
<laughs>
เอาจังไดก็มาเบิ่ง พี่น้องมื้อนี้
เห็ดกอแดง
สุดยอดอยู่เด้เนาะมื้อนี้เนาะ
อ่ะ
กับมื้อนี้ก็โอ้ยว่าแม่นสิบ่มีคนขึ้นนำพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งคือจังเก่าเหรอพี่น้อง
ไปพ้อกันอยู่ทางกลางจ้ะ
3-4 คน <laughs> เพิ่นก็มาเคลียร์
ตามที่เฒ่า
เพิ่นมาเคลียร์เห็ดแดงเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง มื้อนี้ต้นตะลุยกับสาวจินแลมก็ได้หลายเติบเด้พี่น้อง พี่น้องไปจังใดก็สิได้ลำลากันก่อนพี่น้องเอ้าต้นตะลุยก็สิจบไว้ทำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม
นี่จ้า
ไปเอาพี่น้องกลับบ้าน